สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้นะคะมีล้อมือสองสวยๆนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ดูนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางมือสองนะคะ เกรดเอสวยๆนะคะ Bridgestone สองหนึ่งห้า หกห้าสิบหกนะคะ ใส่รถตู้อีกหนึ่งชุดนะคะ จะเป็น เอส ยู วี ก้านยกนะคะ นี่หรือจะเป็นออฟโรดสายลุยนะคะ ห้ารูขอบสิบหกนะคะ นี่จะเป็นออฟโรดสายลุยนะคะ หกรูขอบสิบหกนะคะ มาใหม่สวยๆนะคะ ชุดนี้ล้อมือสองนะคะ สภาพสวยเหมือนใหม่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางคินโตะ สองห้าห้า ห้าห้าสิบแปดนะคะ เป็น เป็นยางใหม่ปียี่สิบสาม หนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เป็นยางมือสองนะคะ ยางใหม่ปียี่สิบสี่ หนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เป็นยางมือสองปียี่สิบสาม สามเส้นนะคะ นี่ดอกหนาๆนะคะชุดนี้กว้างเก้าออฟศูนย์นะคะ สวยมากๆเลย ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะชุดนี้นะคะเป็นล้อใหม่นะคะ ห้ารูขอบสิบหกนะคะ ล้อใหม่ยางมือสอง ยางฮันกุ๊ก สองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ ยางปียี่สิบเอ็ด สวยๆ ดอกหนาๆนะคะ ยางปียี่สิบเอ็ด สามเส้น ยี่สิบสาม หนึ่งเส้นนะคะ นี่ดอกหนาๆนะคะ ใส่กระบะห้ารูนะคะ นี่ ได้เลยนะคะ ไม่ต้องยกนะคะ ใส่กระบะตัวเตี้ยห้ารูได้เลย ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นล้อใหม่นะคะ สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ นี่ล้อใหม่ยางมือสองสวยๆนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ จะส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ชุดนี้เป็น ล้อแท้เลนโซ่นะคะ มือสองขอบสิบหกนะคะ มาพร้อมยางดันลอป สองหกห้าเจ็ดสิบ สิบหกนะคะ นี่เป็นยางปีสิบเก้านะคะ ดอกยางหนาๆนะพร้อมใช้งานเลย สี่นะคะ ออฟโรดสายลุยขอบสิบหกนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียงพยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ หรือจะเป็นยางใหม่ ซูแม็ก สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ เอ ที เส้นละ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่ ยางปียี่สิบสี่นะคะ ขอบสิบแปดนะคะ ขอบสิบแปด หรือจะเป็นขอบยี่สิบนะคะ มีให้บริการลูกค้านะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย นี่ ล้อเก่าของลูกค้านะคะ สามารถนำมาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ สอบถามรูปภาพนะคะ ราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า